ครับสวัสดีครับผมอาจารย์นทีพรเอี่ยมครูกศนตำบลหนองน้ำใสอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วครับ เดี๋ยวผมจะพา ทุกท่านนะครับมาดูแหล่งเรียนรู้ประจำตำบลนะครับเกี่ยวกับเกษตรผสมผสานบ้านซับเม็กตำบลหนองน้ำใสอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว
ตอนนี้เราอยู่กับพี่ชนทิวาอ่อนหวานครับเจ้าของแหล่งเรียนรู้บ้านซับเม็กตำบลหนองน้ำใสอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
พี่ชนทิวาเนาะ
จ้ะชนทิวาค่ะ
ครับ อยากให้พี่ชนบอกเราว่าก่อนอื่นพื้นที่ ตรงเนี้ยครับเป็นเป็นยังไงฮะ
จ้ะ พื้นที่ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นทุ่งนาจ้ะเป็นทุ่งนาทำนาทำนาปีปลูกข้าวหอมมะลิ
ครับ ครับ
จ้ะเออมีความรู้สึกอยากทำเศรษฐกิจพอเพียงนะจ๊ะ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจฟื้นฟูปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้นะจ๊ะให้เป็นขุดขุดร่องน้ำให้มีร่องน้ำแล้วก็ปลูกผลไม้ที่อยากกินทุกอย่างนะจ๊ะ
ส่วนใหญ่พืชที่ปลูกเป็นอะไรบ้างครับพี่
อ่าก็จะเป็นผลไม้แล้วก็ผักก็จะมีพวกมะม่วงมีมะพร้าวมีมีชะอมอย่างเงี้ยค่ะมีฝรั่ง
อืม ครับ ครับ
มีชมพู่ มีมะนาว
อืม อืมฮึ
จ้ะ
ครับ
มีหน่อไม้
อ๋อปลูกทุกอย่างเลย
ปลูกทุกอย่างเลยค่ะ
ปลูกทุกอย่างที่กิน
ทุกอย่างที่กิน
พี่ชนได้ ไป นำความรู้ในการจัดการพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
มาจากตรงไหนบ้างไหมครับ
ตรงนี้ต้องขอขอบคุณกศนค่ะกศนประจำตำบลหนองน้ำใส
ครับ
ค่ะ โดยอาจารย์ณทีพรเอี่ยมค่ะ
ครับ
เป็นคนเข้ามาเปิดอบรมอะค่ะอบรมแล้วก็จัดกลุ่มเกี่ยวกับปุ๋ยชีวภาพแล้วก็ให้คำแนะนำทุกอย่างอะค่ะเกี่ยวกับการทำเกษตรผสมผสาน
ครับ ครับ ครับ
ค่ะการดูแลรวมทั้งเขาดูแลเรื่องเมล็ดพันธุ์ผักให้ด้วยค่ะ
ครับผม
เราตรงเนี้ยเราลดลดต้นทุนได้เยอะ
ลดต้นทุน
ถ้าไม่มีกศนก็ไม่น่าจะมีองค์ความรู้ได้เยอะขนาดนี้ค่ะ
ครับผม
ครับ
เรามา เรามาดูกันนะครับว่าระบบน้ำตัวนี้นะครับจากกศนนะครับได้ให้คำปรึกษา
อันนี้เขาเรียกอะไรครับพี่
เรียกว่า
ระบบอะไร
ระบบน้ำเป็นระบบการลักน้ำ
การลักน้ำ
การลักน้ำเพราะว่าข้อดีของการลักน้ำก็คือนะครับพอเราใช้ปั๊มขึ้นมาปั๊บ
ครับ
น้ำจะดันขึ้นนะครับ
ครับ
แรงดันเต็มปั๊บ เราเจาะรูนะครับเราเจาะรูใช่เจาะรู
อ๋อเจาะรูขวด อ่า
แล้วน้ำก็จะพุ่ง พุ่งออกเป็น
เหมือนเราฝักบัว
เหมือนฝักบัวเลยอ่า
อ๋อพอได้ครูกศนเรามาช่วยแนะนำวิธีการใช้ระบบน้ำที่เรียกว่าการลักน้ำสบายสะดวกสบายขึ้นไหมครับ
ค่ะ การรับน้ำค่ะ สบายขึ้นเยอะเลยค่ะแล้วก็ระยะเวลาในการในการให้น้ำค่ะจะสั้นลงประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดน้ำ
ครับ เห็นพี่ชนบอกว่าทุกๆวันเนี่ย
ค่ะ
จะต้องมีเงินเข้า
จ้ะ
มีอะไรบ้างพี่
ตอนนี้ก็มะเขือค่ะมีมะเขือ
มีมะเขือ มะเขือนี่คือ
มะเขือนี่เราเราจะปลูกไว้สองแถว
ครับ
เราก็เลยจะเก็บวันละแถวจ้ะเก็บทีนึงก็จะได้ประมาณสิบโลก็คือประมาณหนึ่งร้อยบาท
อ่า
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบาทต่อวัน
ครับ มะเขือนี่คือเก็บสลับวัน
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ประมาณวันละร้อย
วันละร้อยค่ะ
อ่าครับ ผมเห็นมีมะนาว
มะนาวค่ะ
มีหน่อไม้เนาะ
ค่ะ
อันนี้พี่เก็บยังไง
จะเก็บเป็นเป็นรายสัปดาห์ค่ะ
เก็บทุกสัปดาห์สัปดาห์ละครั้ง
เก็บ สัปดาห์ละครั้ง
แล้วหน่อไม้เนี่ย ตัดทีนึงอ่ะพี่ได้เยอะไหมครับ
ค่ะ ตัดทีหนึ่งได้ประมาณห้าร้อยบาทจ้ะ
ห้าร้อยบาท
ค่ะ
ครับ แล้วก็มีมะนาว มะนาวนี่เก็บขายยังไงครับพี่
มะนาวนี่จะเก็บลูกละสามบาท
ลูกละสามบาท
ค่ะเก็บครั้งหนึ่งก็จะประมาณประมาณร้อยลูก
ประมาณร้อยลูกก็สามร้อยบาท
ค่ะสามร้อยบาทจ้ะ
สามร้อยห้าร้อย
ค่ะ
กับหน่อไม้ก็เป็นแปดร้อย
ค่ะ
สัปดาห์หนึ่งก็ตีต่ำๆก็แปดร้อยบาท
แปดร้อยบาทจ้ะจริงๆพี่ก็มีผลผลิตที่จะต้องตัดเป็นรายเดือนด้วยนะคะ
ครับผม มีอะไรบ้างพี่
ค่ะ มีมีกล้วยค่ะครั้งหนึ่งประมาณสิบเครือค่ะ
สิบเครือ
ค่ะ
เฉลี่ยเครือละกี่บาทครับ
เครือละหนึ่งร้อยบาท
เครือละหนึ่งร้อย แสดงว่าเดือนหนึ่งพี่ก็ต้องหนึ่งพันละ
ค่ะ หนึ่งพันค่ะ
มีอะไรอีกครับ
มีมีมะพร้าวค่ะมะพร้าวน้ำหอมก็เขาจะมารับซื้อที่ลูกละห้าบาท
อ่าอ่าอ่าใช่ ลูกละห้าบาท
ค่ะ
ตัดเยอะไหมครับพี่ทีหนึ่ง
เดือนหนึ่งก็ประมาณประมาณหกสิบลูก
โอ้ก็รายได้เยอะอยู่นะ
จ้ะ
ทุกเดือนเนาะ
ค่ะ
เมื่อกี้ผมแอบไปถามพี่เขามานะครับ อันนี้คือเป็นจุดไฮไลท์ของพี่เขาเลย คือพี่เขามีพืชรายปีด้วยนะครับ ที่ปลูกแล้วก็ขายรายปีได้เงินเยอะมาก บอกเลย แอบถามพี่เขามา
<laughs>
มีอะไรบ้างครับ
มีมีข้าวค่ะ
ปลูกข้าว
ปลูกข้าว
ปลูกข้าวกี่ไร่พี่
สี่สิบไร่ค่ะ
สี่สิบไร่
ได้ประมาณสามแสนต่อปี
ไร่หนึ่งได้ได้เยอะได้
ไร่เอ่อไร่หนึ่งก็ประมาณแปดสิบถังค่ะ
แปดสิบถัง
ค่ะ
แปดสิบถังก็คูณสี่สิบเข้าไปนะครับ เป็นกี่ถังโดยเฉลี่ยแล้ว
<laughs>
สามแสนแล้วมีอะไรอีกครับ
ก็มีมันสำปะหลังค่ะ
มีมันสำปะหลัง
มันสำปะหลัง
ปลูกไว้กี่ไร่ครับมัน
สิบไร่ค่ะ
สิบไร่
ก็ประมาณปีละแสน
ปีละแสน
จ้ะ
อ่า แล้วมีอะไรอีกครับ
แล้วก็จะมีมีกระท้อนจ้ะประมาณแปดหมื่นแปดหมื่นขึ้นนะคะ
มี แปดหมื่น
จ้ะ
แปดหมื่นขึ้น ไปบวกกันเอาเองนะครับ รายปี อันนี้คือเงินเงินก้นถังเก็บล้วนๆเลยครับ